สายฟรีวันที่ 4 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ เราเดินทางมาถึงวันที่ 4 แล้ว แต่ตัวละครของเรายังไก่แจ้อยู่เหมือนเดิมครับ ตัวละครนี่โอ้โหเขาเรียกว่าตัวบ้านๆอย่างเกมเพิ่งมา อย่างเกมเพิ่งเปิดใหม่นะไม่มีตัวอะไรใหม่ๆที่แบกทีมได้เลย แบกสุดก็คือนี่ครับจิงโจ้จิงโจ้คู่กับวัคซีนแมนที่ใช้ combo เผาไหม้แล้วก็ระเบิดใส่ทีมฝั่งตรงข้ามส่วนซูเปอร์อันดอยดาร์กชายนะฮะก็มาคอยเป็นตัวแท้งแล้วก็ลด damage ได้คร่าวๆสักนิดหนึ่งนะทีมประมาณแบบนี้เลย มันไม่ได้ด้วงสักทีอ่ะต้องการด้วงอาชูราคาบุโตะครับระหว่างว่าวันนี้เราจะได้นะ เพราะว่าวันนี้นั้นนะครับจะมีมือใหม่ login เนี่ยเราจะได้ตั๋วแดง 10 อันด้วยกัน เพราะงั้นวันนี้หลายคนก็น่าจะสุ่มกันแล้ว ใครสุ่มได้ตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกต่อกันหน่อยครับ แล้วพี่ก็รอคอยวันพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้อาวุธ3ดาวของจิงโจ้จิงโจ้ นี่บอกเลยโซ่นี้ปั้นเอาสุด เรียกได้ว่าดาบไฟบรรลัยกันนะครับมาอัปเดตกันหน่อยฮะวันนี้เราอยู่ในอันดับที่ 59 ของเซิร์ฟเวอร์พลังเราถึง 100,000 นาทีนะ 124,228 ครับ อันดับตกมาจากเมื่อวานนี้เราอันดับ 30 กว่าใช่ไหมแต่ก็ถือว่ายังเกาะกลุ่มอยู่ใน top 100นะครับสายฟรีวันนี้นะส่วนอันดับกิลด์ก็ยังคงอยู่ที่ 1 ครับขับเคี่ยวกันมากับกิลด์แฟรี่เทลซึ่งเป็นกิลด์คนไทยเหมือนกันส่วนตัวละครเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เราบอกเลยว่ากิลด์เรายึดไว้หมดแล้วครับโซดีแอคขนหยิกโทนี่นะลิลินเนี่ยโอ้โหยึดหมดแล้วนะฮะก็น่าจะ guild war สนุกเหมือนกัน แล้วว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้อยู่ guild top 1ของเซิร์ฟเวอร์ด้วยเนี่ยพี่เอ็มยังเข้ามาแล้วเลยพี่เอ็มเข้าโซดีแอคเรียบร้อยครับแล้วก็พี่เอ็มเนี่ย top 6นะไหนว่าไม่เติมไงว่าจะสายฟรีแต่มือลั่น <laughs> อยากมือลั่นมากนะฮะ แต่ตังไม่มีครับคนดูฮะ donate กิกกี้มาเดี๋ยวนี้ นะทำโพลไว้ในช่องนะว่าอยากให้กิกกี้เล่นเป็นสายฟรีหรือสายเติมมากกว่ากันนะหลายคนส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้เล่นสายเติมนะฉะนั้นช่วยกรุณา donate ด้วยครับดังนั้นนะแล้วก็อีกคนนึงที่มาเล่นกับเรามิฮารุออย มิฮารุออยอันดับไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อวานยังอยู่อันดับ10อยู่เลยหาไม่เจอแล้วอะพี่มองข้ามไปหรือเปล่าวะ อันดับน่าจะล่วงไปแล้วมั้งเฮ้ยเขาน่าจะอยู่อันดับต้นๆเด็หรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อน้องบูบูหายไปแล้วครับมาตบยูทูบเบอร์ใครวะเนี่ย ชื่อมิฮารุออยหายไปแล้วนะอีกคนหนึ่งที่มากับเราแล้วกันก็ลองส่องกันดูแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี้ย597ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่คนไทยเยอะพอสมควรนะไอเจนติพัฒน์อยู่อีกแล้ว คนดูในแชทโลกไอเจนติพัฒน์นี่มาทุกคลิปเลยนะถ้าเปิดแชทโลกนี่ต้องเจอเขาตลอดนะฮะนะแล้วต้องตบสั่งสอนกันหน่อยนะเลเวล39เหรอวันนี้เนี่ยพี่เลเวล40นะครับก็คาดว่าอาจจะได้เลเวล41นะก็ทำได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานตอนบ่าย 3ตอน1ทุ่มแล้วก็อาจจะกดซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าหมุนวงล้อเนี่ยก็ยังไม่ได้สักอันเลยนะวงล้อวันนี้วันที่4เนี่ยเอาช็อกโกแลต5อันครับเพราะว่าต้องเร่งเลเวลนะและส่วนการใช้เพชรซื้อใน market วันนี้เนี่ยว่าจะเอาสัก150เพชร กดช็อกโกแลตไปเลยและส่วนเนี้ยตอนนี้พี่หาของม่วงใส่อยู่นะครับพี่ก็เลยใช้กระป๋องม่วงเยอะกดไปถึง185นะ185ไม่ต้องกดนะเรามาดูก่อนว่าเลเวล40แล้วสิ่งที่ได้คืออะไรเรามาดูนี่ฮะที่ทาสู้ราชาทาสู้ราชาวันนี้เป็นราชาน่านฟ้านะมาในวันอังคารเขาก็จะปลดล็อกเนี่ยถึงด่านที่6ด่านที่6นะครับเลเวล40ปลดล็อกเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดใครวันนี้เลเวล40ก็เอากระป๋องม่วงมาลงชั้นที่6นี้ได้ซึ่งสิ่งที่มีโอกาสได้คือของม่วงถ้าได้ของม่วงมาพลังพุ่งกระจุยกระจายแน่นอนใครอยากพลังเยอะก็ต้องเก็บกระป๋องม่วงมาลงตอนเลเวล40ที่ชั้นที่6นี่ครับมีโอกาสได้อยู่แล้วพี่ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กระป๋องม่วงเหลือแค่17กระป๋องมาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างเสื้อผ้าเรานี่ หมวกครับหมวกของนักดาบอะเป็นเลือดอัตรา damage ครับให้กับซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายโอ้โหแข็งโหดตึงอันตรายของม่วงชิ้นแรกนะอันหนึ่งก็เป็นของฟ้านะครับนี่ได้โจมตีป้องกันมาอีกใส่บอลทองเรียกได้ว่ายิงทีนี่ตายหมู่นะบอลทองพี่ damage เท่าไหร่แล้วเนี่ย damage 12,600 แรงไหมแรงคอมเมนต์ว่าแรงนะครับแล้วก็ของทุกตัวในช่องพี่อ่ะเป็นของฟ้าหมดแล้ว6ตัวในทีมเนี่ยใส่ของฟ้าหมดแล้วได้ของม่วงมา2อันนะ ของม่วงที่เกลือยังไม่มีนะของม่วงที่ออกวันนี้มีแค่2อันเท่านั้นนะครับยังไม่มีได้ป้องกันอะไรเลยก็ถือว่าทำให้พลังพุ่งไปไกลครับถ้าได้เยอะกว่านี้ก็พลังจะมากกว่านี้ตอนนี้120,000ก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับมากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างมาอัปเดตกันหน่อยซิกิจกรรม10อัญเชิญเหรออัญเชิญเราอัญเชิญหูโลที่9แล้วยังไม่ได้ตัวจำกัดเลยวันนี้แหละกิกกี้ได้ตัวจำกัดนะหรือว่าขอด้วงอาชูราคาบุโตะก็ได้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะกิจกรรม ไม่สำคัญกับเรานะมันเป็นกิจกรรมของสายเติมพวกนี้สายเติมก็ควรมีนะครับสำหรับเกรวินใจเกเรปู่บอมบางคนบอกว่าทันนะปู่บอมSSR ที่220ตัวแดงบางคนว่าทันก็แสดงความยินดีด้วยครับ มาดูหน้านี้ เดี๋ยวกดเอาก่อนเป้าหมายปั๊ม กดไปนี่ฮะมาอัพพลังก่อนอันนี้ก็ส่วนสำคัญในการอัพพลังเอาแล้วอัพขั้นนี้ได้พอดีเลยภารกิจขั้นสูง4ดาวโอเคผ่านเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ฮะประกอบรูปเนี่ยกิลโซดีแอค ตอนนี้พี่ประกอบรูปนี้อยู่นะครับยิ่งเราประกอบรูปไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยจะทำให้พลังเราไปไวมากยิ่งขึ้นเราต้องช่วยกันประกอบมาเลยขอให้ไม่ซ้ำออกมาไม่ซ้ำด้วยนี่ไม่เคยซ้ำนะฮะส่วนใครอยากได้ C4 นะพี่ซ้ำนะขอมาได้นะครับกิลโซดีแอคเดี๋ยวจัดให้อย่างแน่นอนน้องชายอันนี้เสร็จหมดแล้วถ้าเกิดมันเหลืออีก5อันเหรอรีไปเลย รีแล้วก็เอาอันชั่วโมงเยอะๆนี่เอากระป๋องม่วงมาลงดัน5ชั่วโมงกับ4ชั่วโมงกดแล้วคุ้มพวก1ชั่วโมงกดไม่คุ้มเพราะว่าแต่ละวันมันมีจำกัดเห็นปะ3/10นี่คือลงได้อีก3ออกกำลังนะครับเต็ม10นะฮะอ่ะต่อไปนะเราไปนี่กันดีกว่า เราได้เวลาลุ้นกันแล้วคนดูน้องชายนี่ครับเรามีตั๋วอยู่30ใบวันนี้วันที่4ของเซิร์ฟเวอร์จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอด้วงเนี่ยมันมีโอกาสทั้งตั๋วเหลืองตั๋วแดงครับเราประเดิมจากตั๋วเหลืองกันก่อนนะด้วงตัวนี้ตัวนี้ ออกมาเหอะน้องนะเกลือเยอะแยะแล้วบางคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ดูช่องพี่แล้วสนุกดีขำดีฮะโอ้โหขำอะไรล่ะครับเกลือขนาดนี้ทีเผลอดิมาแล้วครับตั๋วเหลืองของกีกี้ผู้นี้ขอตัวดีๆหน่อยนะด้วงอาชูราคาบุโตะจงมาสู่ในไอดีของกีกี้บัดเดี๋ยวนี้ครับไทมาต่อยกว่าบาทจนเกิดเป็นประกายแซวฮือ แม่เจ้า มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไก่จัด ตัวเหลืองนี่หวังพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้สักอย่างครับมันต้องไปลุ้นกันที่ตัวแดงแล้วใช่ไหม ตัวแดงเนี่ยดูตู้ด้วยนะระวังระวังอย่ากดผิดนะครับเมื่อวานย้ำไปแล้วว่าไอ้ตู้กระบองเหล็กไก่แจ้เนี่ยอย่าไปเอานะครับได้กระบองเหล็กมานี่คือไร้ประโยชน์จริงๆเอาตู้ธรรมดาเพราะว่ามีโอกาสได้ตัวอื่นเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยโกเกสึก็แรงใครมีโกเกสึแบกได้นะมีนกนี่กัน damage ของโซนิกร่าง2ได้วัคซีนแมนโบร่าง2เนี่ยก็โหดแรงนะแบกทีมได้กาโร่ก็ดีแต่พี่จะเอาตัวนี้พี่จะเอาด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับส่วนใครแช่งเนี่ยขอให้ภูริเต็มตัว มาลุยกันครับอันนี้เป็น roll ที่10นะเป็น roll ที่10ซึ่งตัวจำกัดมันไม่ออกอ่ะปกติถึง roll ที่10ขนาดนี้แล้วอ่ะ roll จำกัดต้องออกแล้วใช่ป่ะน้องตัวดีๆอ่ะนะมาลุ้นกันว่ากิกกี้จะได้ตัวไร SSR สีทองอลังชางจนออกมาครับไซตามะต่อยกว่าบาทจนเกิดเป็นประกายสีทอง SSR มาขอเป็นด้วงอาจูราคาบูโตะมาสู่ใน AD ของกิกกี้ผู้นี้เถอะมาแล้วครับมีโหลดแบบนี้พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วได้เป็นใครอ่ะเฮ้ย โอ้ my god ร่างสุดยอดแห่งวิวัฒนาการ บูแมน โอ้ my god โอ้โห ไม่ต้องรออะไรแล้วครับเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้รอแค่4วันได้ด้วงแล้วแกวาระสุดท้ายของเซิร์ฟเวอร์นี้มาถึงแล้วใครหาว่ากิกกี้เป็นกระสอบทรายว่าน้องโดนแล้วดิเข้าที่หัวเข้าที่หน้าอาชูราโหมดพร้อมจะเปิดหน้าคุณ อาชูราโหมดวิสะใจ ไม่เคยดวงดีขนาดนี้มาก่อนเลยได้อย่างไรฮะ Oh my goodness baby woo โอ้โหสะใจแล้วแถมแล้วกันแถมหน่อยอีก10ใบนะขอตัวจำกัดมาแบกทีมหน่อยแล้วกัน สบายสบายคราวนี้ล่ะใครอยากเจอหรือใครอยากโดนเข้าที่หัวเข้าที่หน้าบ้างล่ะไซตามะมีโหลดอีกแล้วขอ SSR อีกสักตัวแล้วกัน SSR ที่ออกมาเอามาอีกแล้ว SSR 2ตัวใน2 roll ครับคุณดูครับมาแล้วขอตัวดีๆตัวจำกัดต้องออกมาแล้วไหมออกมาเป็นฉันมาเพื่อทดลองอาวุธใหม่เมทัลไน โอ้ขอเรียกว่าเมทัลไก่ฮะ ปั้นดีไหมเนี่ย ฮะกาย โอ้โหตัวจำกัด เอาเป็นกาโร่อะไรพวกนี้มันยังแรงกว่านะกาโร่ฟินิกแมนได้ไหม โอ้โหแต่ตัวไหนก็ไก่หมดนะฮะ เราจะกลัวทำไมล่ะ2 SSR ไปแล้วและตัวที่เราได้ ก็ อาชูราคาบูโตะอยู่ไหนน้องชายอ้าวหายไปไหนอะ ไหนวะ พี่ตาลายเหรอโน้อยู่นี่โอ้โหนึกว่าหายไปไหนใจแป้วเลย <laughs> งานนี้เกมเปลี่ยนเกมพลิกครับ ชิลาโมโดนะเท่านี้เราก็เหลือแค่รอเท่านั้นเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมมานะฮะให้เราทำกิจกรรมของบาคุโกเพื่อเอาหินปีศาจ4 อันจัดไปได้แบบเบิ่มคือลือเดี๋ยวต้องเตรียมเพชรรอไว้ด้วยแล้วก็ลูกแก้วนะมีอยู่แล้วนะครับ ใครหรือ ใครอยากโดนรื้อน้อง สะใจจริงๆว่า บันเทิงกันได้เลยเซิร์ฟเวอร์597สายฟรีที่เฉิดฉาย มาแล้ว บิดหมดปลอก